สวัสดีค่ะ พวกเรา babe'y ค่ะ
ทำไมต้อง babe'y เพราะว่า BA กับ BE นะคะ มาจากคำว่าแบมและเบลค่ะ รวมกันเป็นคำว่า babe แล้วก็เติม y เข้าไปเพื่อเพิ่มความแบบน่ารักเนาะให้แบบออกอ่านออกเสียงแบบน่ารักมากขึ้นจากคำว่า babe เป็น babe'y แล้วก็เติม apostrophe
Y มันก็เลยกลายเป็น babe'y ค่ะ <laughs> มันเริ่มมาจากการที่ว่าจริงๆแล้วเราสองคนเป็นพี่น้องกันเนาะ อันนี้เป็นคำถามที่ถามมาเยอะมากว่าเราสองคนทำไมหน้าเหมือนกันหรือว่ามาเจอกันได้ไง เราสองคนก็ร้องเพลงด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็เลยเห็นว่าเราสองคนมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันได้ดีก็เลยจับเลยว่าลูกสาวสองคนควรจะทำเพลงคู่กัน ก็เกิดเป็น babe'y ขึ้นมาค่ะ
ฟังเพลงคนละสไตล์มารวมตัวกันได้ยังไง คือพี่แบมเนี่ยก็จะฟังเพลงเกาหลีเนาะ ส่วนเบลก็จะฟังเพลงสากล แต่ว่าพวกเราก็มาหาจุดร่วมกันตรงกลาง ซึ่งก็คือไทยป๊อป เหมือนเพลงสับสนของพวกเรานั่นเอง แล้วก็เราจะมีความชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือดิสนีย์ค่ะ
ใช่
เพลงมันก็เลยจะออกเป็นอาการแบบมีความสดใส แล้วก็ฟังแล้วเหมือนแบบไปในสวนสนุกค่ะ
ฟังแล้วแบบสนุกมี energy มีความสุขมีพลังบวกอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
สับสนมาจากเรื่องจริงใช่ค่ะจริงๆแล้วเพลงสับสนเนี่ยถูกแต่งขึ้นมาจากเรื่องของพวกเราสองคนคือมันเริ่มมาจากการที่ว่าเราสองคนเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับพี่เอโฟเนาะพี่เอโฟเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้กับเราสองคนเราก็ได้แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็เลยเกิดมาเป็นเพลงสับสนค่ะ
อะไรคือจุดเด่นของ babe'y ก็คือพวกเราเนี่ยนอกจากจะเป็นพี่น้องกันแล้ว เราก็จะมีลายประสานค่ะ ที่ในแต่ละเพลงเราจะใส่เข้าไปเพื่อให้เพลงมันผสมผสานกันอย่างลงตัวค่ะ
แบ่งลายร้องกันยังไงก็คือจริงๆแล้วเราสองคนเนี่ยก็จะแบ่งกันครึ่งๆเนาะแบบทั้งร้องทั้งแรปอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้ามีส่วนของประสานเข้ามาเนี่ยเบลก็จะเป็นคนที่ร้องประสานเสริมเข้ามาเนาะเพราะว่าเขาก็จะมีความถนัดในด้านของการร้องประสานเสียงเพราะว่าเขาเคยเป็นคอรัสมาก่อนอะไรอย่างนี้
ส่วนร่วมในเพลงนะคะ ก็เพลงนี้เบลก็ได้มีโอกาสได้ ad-lib แล้วก็ลายประสานเข้าไปค่ะ ว่าเอ้ยตรงนี้น่าสนใจนะ ตรงนั้นน่าสนใจนะ แล้วก็นำเสนอโปรดิวเซอร์ค่ะ
ค่ะและส่วนของแบมนะคะแบมจะมีส่วนร่วมในด้านของ production มากกว่าเนาะในเรื่องของรายละเอียดมิวสิกวิดีโอเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบคอยช่วยดูภาพรวมว่าแบบ babe'y ควรจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยร่วมกับพี่บอยคุณพ่อของเราเอง
<laughs> ก็มีบ้างค่ะ ก็เหมือนมันเป็นการทำงานเนาะ ก็ไม่แปลกที่คนเราจะมีความคิดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่เราแบบนำเสนอเหตุผลของตัวเองที่แบบในมุมมองของเรา มันก็อาจจะทำให้มีตีกันบ้าง เพราะว่ามองเห็นไม่ตรงกัน
เพราะแบบบางทีการที่แบบเรามองเห็นต่างกันมันก็อาจจะนำมาสู่ความคิดที่ดีกว่าเนาะฉะนั้นก็ต้องมีตีกันบ้างเป็นธรรมดา
ใช่ แต่ก็ไม่เยอะเท่าคนอื่นเนาะ เราแบบตีกันน้อยมาก
ใช่เราตีกันน้อย พวกเราก็ต้องขอฝากเพลงสับสนของพวกเรา babe'y กันด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมพวกเราแล้วก็ติดตามชมคอนเทนต์ต่อๆไปจากพวกเรา babe'y
ทางช่อง YouTube MusicX Entertainment เลยค่ะ
และอย่าลืมมาสับสนไปด้วยกันนะคะ
หลายคนลืมยิ่งลืมยิ่งจำมันเกิดภาพซ้ำ